ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับในวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนนะครับซึ่ง ผมอธิษฐานที่พระองค์จะช่วยตัดเตรียมใจและ กายและวิญญาณของเราพร้อมที่จะไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรนะครับ เวลาที่เราให้กับพระเจ้าส่วนตัวทุกวันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งเราเองวันนี้เราจะ อ่านสดุดีบทที่ 47 นะครับซึ่งเป็นสดุดีที่บรรยาย ถึงความเป็นกษัตริย์กาความยิ่งใหญ่เนี่ยของพระเจ้าผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ครอบครองนะครับ ก็ที่ผมพูดเช่นนี้หัวข้อนี้เพราะว่าพระคัมภีร์พูดถึงว่าพระยาเวห์ผู้สูงสุด ทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ปรากฏอยู่ในข้อ 2 ทรงครอบครองนะครับชนชาติทั้งหลายเอ่ยอยู่ในข้อที่ 8 เราจะสังเกตเห็นว่าพูดถึงภาพ ของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่ครอบครอง คำถามอยู่ที่ว่าพวกเราซึ่งเป็นประชากรของพระองค์ เราควรจะตอบสนองอย่างไรมีข้อคิดทั้งหมด3ข้อคิดด้วยกัน 1 จงตบมือนะข้อที่1นะครับจงตบมือชนชาติทั้งหลายเอ่ยพระคัมภีร์พูดถึงชนชาติทุกๆชาติ นะไม่ได้พูดเฉพาะเจาะจงว่า สำหรับชาติอิสราเอลผู้ที่เชื่อคริสเตียน พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้า ที่เราควรจะตบมือในฐานะที่แสดงออกถึงการยกย่อง แล้วก็การต้อนรับนะครับพูดถึงการต้อนรับ2ครับโห่ร้องถวายอยู่ในข้อที่1จงโห่ร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยเสียงยินดี การแสดงการ ออกมาจากปากของเราที่ ถวายแก่พระเจ้า ที่มาจากใจข้างในแสดงถึงความชื่นชมยินดีและ3ร้องเพลงสดุดีนะให้เรามาสรุปบทเรียนนะครับผมให้ข้อคิด4ข้อคิดบทเรียนฝ่ายวิญญาณ1กษัตริย์ของเราสมควรได้รับการยกย่องสดุดีและสรรเสริญเราสังเกตดูเราจะเห็นคำ พูดนี้พูดเยอะแยะเต็มไปหมดข้อนี้1จงตบมือโห่ร้องนะครับแล้วข้อที่4นะเสียงโห่ร้อง พระยาเวห์เสด็จมาด้วยเสียงแตรจงร้องเพลงสดุดีพระเจ้าร้องเพลงสดุดี นะครับและจงร้องเพลงสดุดี กษัตริย์จงร้องเพลงสดุดีเถอะจงร้องเพลงสดุดีด้วยความเข้าใจทั้งหมดปรากฏอยู่ในข้อ5ข้อ6ข้อ7ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเพียงทั้งหมดบทนี้มี9ข้อแต่พูดเน้นไปที่ทิศทาง เน้นย้ำว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ ที่จะรับการยกย่องสรรเสริญ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนของพวกเรานะครับเราควร นะที่จะมีใจและวิญญาณของเราที่ร้องเพลงยกย่อง หรือใช้ปากของเราสรรเสริญนมัสการพระเจ้าของเราเพียงผู้เดียวเท่านั้น ประการที่สองครับการบทเรียนคือกษัตริย์ทรงปราบปราม นะครับ ศัตรูให้อยู่ใต้เท้าเราปรากฏอยู่ในข้อที่3พระองค์ทรงปราบชนชาติทั้งหลายให้อยู่ภายใต้เรา ประชาประเทศทั้งหลายให้อยู่ใต้เท้าเราเราสังเกตอยู่คำว่าเรา ถ้าพูดถึงในบริบทคืออิสราเอล นะซึ่งเป็นชนชาติของพระเจ้าพวกเราเป็นอิสราเอล เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่เพียงแต่เป็นกษัตริย์ที่สมควรที่เราเอง นะจะได้รับการทำไมครับ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงฤทธิ์อำนาจ นะที่จะช่วยเราในการที่จะต่อสู้ศัตรูของเราแน่นอนคริสเตียนมีศัตรู ศัตรูของเรานั้นก็คือทำไมครับก็คือซาตานที่พยายาม ล่อลวงหลอกลวงเราชักนำเราให้เราหลงจากทางของพระเจ้าไป บทเรียนที่3ก็กษัตริย์ทรงเลือกเราด้วยความรักนะครับอยู่ในข้อที่4ข้อที่4พระองค์ทรงเลือกมรดกของเราให้เราเป็นสิ่งที่ภูมิใจของยาโคบที่พระองค์ทรงรักซึ่งหมายถึงอิสราเอลเราเป็นอิสราเอลแท้ พระเจ้าเลือกเรา ให้มารู้จักกับพระเยซูซึ่งเป็นพระคุณและ อยู่บนพื้นฐานของความรักที่พระองค์มีต่อเรา เพราะฉะนั้นหลักประกันยืนยัน ว่าพระองค์จะไม่ทิ้งเราหลักประกันยืนยันว่า พระเจ้าจะประทานมรดกแห่งความรอดคือชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์สัญญาให้กับพวกเรา แน่นอน 100% แต่เราต้องยึดมั่นสัตย์ซื่อที่จะยืนหยัดอยู่ ในความเชื่อของเราที่มีต่อพระองค์ และประการสุดท้ายครับพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตของเราหรือเปล่า นะ พระเจ้าพระองค์ทรงมาไม่เป็นเพียงแต่พระผู้ช่วยให้รอดแต่พระองค์ทรงมาเป็นกษัตริย์ แต่กษัตริย์ที่พระองค์เนี่ย ทรงปกครอง นั้นไม่ใช่ฝ่าย ทางด้านการเมืองในการเสด็จมาครั้งแรก แต่ว่าพระองค์มาเป็นกษัตริย์ที่จะปกครอง ฝ่ายวิญญาณจิตในชีวิตของผู้เชื่อ นะ ปัจจุบันนี้แม้ว่าเราเชื่อแล้ว เรามี หรือเรายอมให้พระเจ้าเข้ามาเป็นกษัตริย์ปกครอง ในชีวิตของเราหรือเปล่า มีอะไรบ้างไหมครับที่เรายกขึ้นเป็นเหมือนพระเจ้า ที่เข้ามานั่งแทนใน ที่นั่ง ในหัวใจของเราในชีวิตของเรานอกเหนือจากพระเจ้าเพียงผู้เดียว ขออย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและมีขึ้นในชีวิตของพวกเรา เลย นะครับขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ในวันนี้เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต